สวัสดีค่ะ เทนนิสพาณิภัควงศ์พัฒนกิจ เป็นนักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทย รุ่นน้ำหนักไม่เกิน สี่สิบเก้า กิโลกรัมค่ะ ก็ในช่วงโควิดนะคะ ไม่มีพี่พี่นักข่าวมาค่ะ วันนี้นิดก็จะมาสัมภาษณ์ตัวเองกันค่ะ มาเริ่มที่คำถามแรกค่ะ ตอนที่แข่งเล่นได้ top form ไหม ค่ะ ตอนที่แข่งค่ะ ก็ถือว่าเล่นได้ตามแผนที่เราวาง แล้วก็ตามที่เราซ้อมมาค่ะ ก็ถือว่า top form ค่ะ คำถามที่สองค่ะ รอบชิงตอนที่โดนนำแล้วจะหมดเวลาคิดอะไรอยู่ตอนนั้น ความคิดของหนูก็คือยังมีเวลาเหลืออยู่ค่ะ ไม่ว่าจะคะแนนตามหรือว่านำอยู่เราก็ต้องแบบว่าอยู่ในเกมตั้งใจมีสติค่ะ ก็ยังเหลือเวลาอยู่ ก็พยายามทำให้เต็มที่เล่นให้เต็มที่จนกว่าหมดเวลาค่ะ ถ้าตอนนั้นหมดเวลาผลจะออกมายังไงก็คือเราเต็มที่แล้วแค่นั้นค่ะ คำถามที่สามค่ะ ตอนร้องเพลงชาติแล้วน้ำตาไหลคิดถึงอะไรอยู่ ก็มันเป็นโมเมนต์ที่อยากได้เหรียญเหรียญนี้มานานค่ะ พอทำได้แล้วมันก็เป็นน้ำตาแห่งความภาคภูมิใจมากๆค่ะ พอนึกย้อนกลับไปในตอนที่ซ้อมมาผ่านความยากลำบากความเหนื่อยมา แทบจะขาดใจเกือบจะตายก็คือแบบเหนื่อยมากๆ เหนื่อยมากจริงๆค่ะ แล้วก็ซ้อมหนักมาก พอมาถึงวันนี้ทำได้น้ำตามันก็ไหลออกมา แต่เป็นน้ำตาแห่งความภาคภูมิใจค่ะ ก็ดีใจมากๆที่ทำมันได้ แล้วก็ทำมันสำเร็จสักทีค่ะ
Congratulations!
หลังจากนี้ยังยืนยันจะเล่นเทควันโดต่อไหม และจะเล่นไปจนถึงไหน ค่ะ หลังจากนี้ก็ยังจะเล่นเทควันโดต่อค่ะ เพราะว่าตอนนี้ร่างกายทุกอย่างถือว่ากำลังพีค แล้วก็ทุกอย่างสมบูรณ์แบบสมบูรณ์ดีอะค่ะ ไม่รู้จะเลิกเล่นทำไมค่ะ ก็จะเล่นต่อไปเรื่อยๆค่ะ